สวัสดีค่ะป้าแจ๋วค่ะมื้อนี้ป้าแจ๋วอันสิไปไสค่ะ อันมื้อนี้มีกระคูกับเสียมค่ะ อันมื้อนี้จะไปอันลักหน่อไม้ป้าลุนเนาะค่ะ อันจะเอาไปอันกินกับอันป่นเห็ดเผาะแล้วก็อันป่นจิโปมเนาะค่ะ
จ้ะ จะไปต้มเนาะ
มื้อนี้ไป แม่นจะไปต้มที่ป้าแจ๋วไปหาตะเวนซื้อมาแต่อันรอบอันพุ่นไกลๆพุ่นค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ไปอั่น
ก็จะอัน มื้อนี้ไปหารอซื้อเห็ดทั้งอำเภอพะนาอำเภอศรีเมืองใหม่โขงเจียมแล้วก็เขมราฐเนาะค่ะ
โอ้ ไป
เออ ไปทั่วสารทิศได้เห็ดเผาะมาครึ่งกิโล
<laughs> เอ้า คือได้น้อยแท้
อ๋อตังบ่ซื้อหลายเพราะว่ากินในมื้อนั้น
บ่ อ๋อ มื้อวานก็แกงแล้วเนาะ
เออมื้อวานมื้อแกงแล้วบัดนี้ก็ไปซื้อมาป่นซื้อมาป่นแล้วก็จะว่าสิหาผักกินกับว่าซั้น
จ้ะ
ว่าสิมาลักหน่อไม้ป้าลุนเนาะค่ะ สิมีบ่บุนี่ เอ้าเลาปลูกดอกดอกไม้ใหม่บ่
นี่ล่ะมาปลูกมื้อนั้นรถเหยียบ
อืม
เฮ็ดออกมายาวหลายรถเหยียบ
ค่ะ ก็จะพากันไป
นี่เด้บักพริกไปใส่ป่นพอดี
เออบักพริกเดี๋ยวสิเก็บเดี๋ยวจะกลับมาเก็บ
นี่เนาะจ้าบักพริกป้าลุน
เดี๋ยวจะกลับมาเก็บบักพริกคือกันนั่นล่ะค่ะ
เบิ่งวิวทางหน้าก่อนเนาะจ้านี่
ไปค่ะชมวิวข้างหน้าก่อน
นี่ โคกหนองนาคุณ
สุ
อ๋อ พู้นพู้นพู้นค่ะเด็กน้อย
เครียดกับถ่ายคลิป
บ๊ายบายเด้อลูก
ตัวบ๊ายบาย
<laughs> เด็กๆเนาะจ้าเพิ่นดีศาลากลางน้ำเนาะจ้า
โอ้เขียนต้องเผย
หนูเขตกับตาการก็ถ่ายคลิปคือกันเนาะจ้านี่พู้นหมู่บ้านหินเหล็กไฟสมกับเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์อีหลีเนาะจ้า
แม่นคือสิมีบ่บุหน่อไม้ป้าลุนก็ได้
ไปไสก็มีแต่คนถ่ายคลิป
<laughs>
พู้นเนาะจ้าบรรยากาศ
เป็นตาม่วนคักบ่ติ
บรรยากาศยามแลง เออไปแล่นไปลูก บรรยากาศยามเย็นเนาะจ้า
มีบ่น้อหน่อไม้ป้าลุนน้อ
อั่น มื้อใดวะ
เพิ่นคือว่าหน่อไม้หลายอยู่ไสฮึ
ก็สิอยู่เลาะนี่ล่ะ แต่ว่า เห็นสาวจอยกับน้องเคส
มาสับอยู่แม่นบ่
แม่น
อื
นี่ข่าจั่งซี้ก็สับ
ม โอ๊ยข่าโอ๊ยเราซื้อต้มข่ามานำเดะ
บ่
ถ้าว่าสิเอามากินกับป่นเราลืมว่าป้าลุนข่าหลาย
นี่แหล้ว สับเอาข่าอ่อนไปต้ม
นี่เดี๋ยวสิมาสับเอาเดี๋ยวสิมาสับเอาอยู่
เออ
ลักหน่อไม้เด้อป้าลุนเด้อป้าลุนบ่อยู่ ไปหาอยู่เรือนก็บ่เห็นว่าหั้นแหม
<laughs> ลักเสียมมาพร้อม
<laughs> ได้กะคุได้เสียมมานำค่ะ
จ้า
คือคักบ่ มีบ่ล่ะเอฟอู้นี่เด้หน่อหนึ่งไปรอบ่ซะก่อนบ่
เลาะเบิ่งหาเบิ่งอันยาวยาวซะก่อน
หรือหน่อไม้เลาปลูกบ่นี่หรือจั่งใดหรือเอาบ่ได้บ่หรือเอาได้อยู่บ่
ได้ น่าจะได้อยู่นะ
นี่สองหน่อล่ะค่ะลักเอาโลดแต่ว่าเห็นฮอยเลาสับเอาอยู่เดะ
นี่อันนี้เพิ่นสับ
โอ้อุ๊ยนี่เด้เถียงนาเราเป็นตามาเฮ็ดแนวกินกินดีแท้เนี่ย
เพิ่นสับ แม่นอยู่มาตำบักหุ่งเนาะมื้อใดว่างเนาะ
เออ นี่เด้หน่อมัน
ใช่ล่ะ มีบ่ล่ะนี่ โอ้ อันนี้เพิ่นมาสับเอาแล้วตัวนี้
โอ้นี่เราเห็นอยู่สองหน่อพอดีล่ะเอฟเอาโลดบ่หลายก็ได้
นี่หน่อหนึ่ง
เออๆๆนี่ๆๆเจ้าของนาบ่อยู่
น้อยน้อย
<laughs> ให้แขกมาลักเอาละเด้อมีบ่ล่ะเอฟเบิดแล้วแม่นบ่
ต้องเบิ่งทางใต้ใต้พู้นล่ะ
ที่ทำนั่น
เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน มันอยู่ไกล ห่าบ่มีคนย่างมาฮอด
เดี๋ยวหญ้าไผสนิปลูกไว้คือว่ามาเกี่ยวไปเห็นงัวเบิดแล้วมันบ่
แม่น เอาเคลียร์เบิ่ง หามันมี
โอ้ยเสียปัญหาเฮ็ดบาดเนี่ยบ่มีดอกเห็นจะพุ่นแล้วมี
เห็นจักหน่อหั้นสองสามหน่อ
สอง สองสามหนอก็พอละเอาไปต้มกินเพิ่นว่าหน่อไม้อยู่หน้านุ่งจางนี่พอหลาย
สามหน่อ พู้นนาพู้น นาบ้าน
เออ
นาบ้านหาดพู้น
นี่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 
นี่จ้าหน่อหนึ่ง
โอ้ยหน่อไม้ลากคือสิแซ่บเนาะมันสองหน่อมาอยู่
เออ เอาเลยนั่น หน่อนางดิน จั่งต้มแซ่บ
เออนอนในดินบ่เนี่ย
อืม
เพิ่นสิว่าเพิ่นมาหน้าเพิ่นสิว่าผู้ใดเนาะมาลักหน่อไม้สิว่าเด่นเนาะ
เออ เพิ่นเห็นคลิปเพิ่นก็สิว่าเราอยู่ดอก
ปลารุ่นเด้อลักเอาล่ะเด้อ
<laughs> มื้อนี้ป้ารุณไปนาตั่วเห็นเพิ่นลงคลิปกับ
เอาบ่
ลุงจานอยู่
ลุงจานเปิดหนาอยู่บ่
บ่ เห็นแต่ขากับ้มือ
โอ ย ซ้ำเลยเอ็มเอ็ม
สับเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อกดลงไปเด้อเด้อก่อนโอ้ยเธอแหลกนะค่ะนี่สิไปเจ้าซับเราใหม่เนี่ย
<laughs> บ่เคยสับจักเทื่อแม่นบ่
<laughs> บ่มีแต่ลุงเขียนอัน
มีแต่ลุงเคนมาหาให้ คันว่า
แม่มีแต่ลุงเขียนมาหาให้
คันว่าอยากได้หน่อไม้ไปเอามาให้แหน่จั่งซี้ลุงเคนก็ไปเอา เอามาให้เนาะอยู่นา
แม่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  น้องนาริตะมาเนี่ย
จ้า สับหม้องมันสิขาดนั่น
นี่เนาะ
สับเหง้ามันนั่น งัดงัด
อีเคสบอกว่าอีเคสมาหาอีเคสหาบ่เห็น
หาไผ
หาหน่อไม้
โอ้ เออ นั่นล่ะ
เวลาเสียดายเหรอเอฟ
นั่นล่ะตัวบ่สับตัวหักมัน
นาริตะมาเหรอ
อ๋อ เออ เห็นอยู่จ้า น้องนาริตะก็ยังมารอ
ใส่ได้ตายใส่
นั่นพุ่นอ่ะเจ็บ
โอ
เจ็บม้องนี่อ่ะ
ย
โอ้ยคือพ่อละล่ะ
สัมภาษณ์
ขุดเอาคักแน่หลายติ
เออ
ให้มันเกิดใหม่
โทรมาให้เราก่อน
<laughs> นั่นอีกอันหนึ่งนั่น
ได้ละเอฟ
นั่นล่ะข้างๆกันนั่นล่ะเออ
นี่บ่
มันจะหักเดะถ้าสับซั้น อันแจ๋วแจ๋วละ
ฮะ
นี่สับจั่งซี้ สับจั่งซี้
ทำมันสิบ่
เออ ถ้าถ้าไปงัดจั่งซั้นมันจะหัก มันจะเป็นคือว่างหั้นนี่นะ เออ สับจั่งซั้นล่ะ มันเลิกโพดอั่น มันอันกายหน่อมัน เออ เออ จั่งซั้นล่ะหักบาด
โอ้ย
ได้สองหน่อ
โอ้ยจะเป็นคือคักเนาะ
ยางตายออกบ่ นั่นหน่อหนึ่ง
โทรมาให้ปลาลูกก็เลยสิจมให้
พู้นพู้นมันอยู่ทางนอกพู้น
ได้ละ
พู้นเป็นตากิ้งลงหนองสาบ่บาด
มันดิ ตกน้ำ
ได้ละเปิด
นั่นทางนอก
ตกว่า
ตกเด้อว่าซั้น เด็กเด็กว่าตกเด้อว่าซั้นจ้ะ
เอาแม่เจ้าเลยเด้อนี่
ไปแล้ว
ได้แล้ว
ใส่ละคู่อ่ะเปิด
พู้นเอาให้เด็กน้อยพู้น มาถือคู่มาเฟิร์ส ไสล่ะเราเห็นอยู่ไสล่ะว่างหั้น
ใส่หัวที่เรียกแรกฮะซ้ำนี่บ่ฮะ
หมกแล้ว
เอ้า เซา
ใส่หัวเอาก็จะเห็นเอาผีนอนหนึ่ง
อยู่ทางพู้นทางพู้นบ่
ผีนอนหนึ่งเลย
ไปไง เจ้ามีแต่ ถ้าถ่ายคลิป ไอ้เกียรจะถ่ายคลิปถ้าจะถ่ายคลิป เดี๋ยวเข้าไปก่อน
อืม
ถมไว้ให้เราก็เราสิจมให้ว่าบ่ถมให้เราเดี๋ยวปลารุ่นสิโมโหลาย
วัยรุ่นสิว่าผู้ใดมาลักหน่อไม้
ถือเอาเปิด
ถือถือถือ นี่หน่อหนึ่ง
ตะ ตะ
อืม
โตเอา
เดี๋ยวเข้าไปทานแล้วที่ตา
พี่หน่อหนึ่งเอาอยู่บ่ทางนั้น
ใส่ฟอดแล้วมั้งเอาไปต้มซื้อกินบ่เบิดดอก
พอบ่ อ่ะ เอาไปใส่กะตา ถมไว้ จะไปสับเอาข่าอยู่บ่
อุ้ยน้องแม่ย่า
ฮะ
ข่า
พาพี่
หรือจะไปหาหลาน
ไปหานาริตาซะก่อน
ขึ้นหลัง กินกินเถอะ
นาริตา
กินเถอะ
นาริตาเอ
เย็น้
ย
เย็น เย็นเถอะ
นาริตา เอา เดี๋ยวไปทางไปโขงน้องได้เหรอ
อย่าอุ้มกันลูก ใช้ทางไป
หรือว่าเป็นหนี
คุณห้องคุณไม่ต้องลงไป
หรือเป็นหนีก็ได้
นี่ไปนี่ก็ได้บ่
เลย มันจะได้คนแท้
มือกล้องย่างนำก้นอีกแล้วเว้ย
ไปกันน้ำหนา
<laughs> ไปบอกป้าแจ๋วย่างไวติ เจ๊อ้วนก็ขาสั่นกลัวเนาะจ้ะ
เพราะไม่เจ้าซื้อให้ก็ได้ เฮ้ยค่ะเดินเอาใหม่อยู่ด้วยค่ะเด้อ
นี่หากิน
หน่อใหม่ค่ะหากินมานอยู่ได้เลย
นี่เนาะจ้ะ พู้นทางพู้นก็เป็นคุณพ่อการเนาะค่ะ
ไม่ต้องหิวค่ะ
ไปนี่นะ กับหนูน้อยนาริตะก็ลงมาเบิ่งคุณตาปลูก
อ้าขาลอยมาสั่น
มัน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 เละเด้อลูกนั่นเด้อ
โคกหนองนาโมเดล อีหนู อีหนูมารอหยังลูก ป้ามาสับหน่อไม้ค่ะ จะเอ๋ จะเอ๋ ว่าค่ะมาสับหน่อไม้มาผ่อนผู้ใดค่ะ มาผ่อผู้ใดค่ะคุณค่ะเฟินเวินอยู่คุณค่ะ มาผ่อผู้ไหลค่ะอะเฟินเวินอยู่ค่ะ
จ๊ะเอ๋
หนูจ๋าดูซิป้าได้อะไร
จ๊ะเอ๋
ได้หน่อไม้ค่ะ
อู้ป้าได้หน่อไม้
เดี๋ยวสิปนอันกิ๊บโปมก็ปนให้ผัวมาสู่กินมาแล้ว
บูจิโปมพี่น้อง
ปนกิ๊บโปม
จิโปมมาใส่
สื่อมา
มันไปกล
บ่เดียว
คันเห็นอันควยจิโปมบอกพยาบาลพี่เล่นไปกลในเด้อ
จะอยู่ไซสื่อเอาอย่างเดียวทางเนี่ย
ในลูกหน่อไม้หน่อไม้
นาริตะ นาริตะ
เห็นอ้ายหลายคน
อืมหาวเห็นอาย
จักหน่อยก็แล่น
ยาย
จักหน่อยก็แล่นนำอ้ายแล
จึง้เจอ
ว
วา
จึงเจอจึงจึง
ยิ้มบ่ได้เลย
ย
ยิ้มเป็นบ่ได้เลย
กัดกองละกัดกองแนวได้เฮ้ย
ยิ้มเป็นบ่ได้นี่ไหม
กัดกองละกัดกองแนวได้เฮ้ยเฮ้ยมือดำตาการมือดำ
ยายวาย
ยิ้มแล้วเว้ย นะมึงมือดำละ
วายตาการมือดำวาย
มือดำละมือดำละ โอ้ยอีน่าบวช
กัดกองละกัดกองแนวได้
มือขาคน มือขาคนตาว่าหนาบูดว่าสั่นตาการว่า
จุด จุ ดจุด
ตาว่าหนาบูดบ่ลูก
กัดของละกัดของแนวได้เบิ่งอายผุนนะ
หยอกน้องก็ดูหยอกน้องได้กินได้แล้วเร็ว
อายไม่หยอกน้องได้เป็นหยังผุนอาย อายก็เอื้อยผุนน่ะ
โอ้ยบ่หยอกหยอกน้องแกงหัวจากอายได้อเนาะ
แล่นหนี แล่นลี้
นี่ตาบ่ให้เล่นน้ำเด้อเนาะลูกเนาะ
จึงจึงเจอจึงจึง
ต้องพูดรู้สิเล่นเนาะ
อะตึ๊ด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 
เฮ้ย
ตึ๊ดตึ๊ด
จะสร้าง
ตึ๊ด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 
สูตรเพิ่นน่ะนะคือค่ะคือเนี่ย
ไปใส่ ไปใส่
หุ่นละหุ่นเนี่ยอายนะเคยเห็นอายนะ
ไปใส่
เฮ้
อ้ายก็หยอกน้องบ่เป็น
ย
หน้าบูดหน้าเน่าโอ้จะมันบ่ยิ้มบ่หัว
น้อง
เออ
น้องบ่เว้าเว้ยจักสิเว้าว่าจั่งใดว่าซั้น
โอเคค่ะป้าแก้ว
ป้าเฮาเมื่อป้ากลับก่อนค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้จะไม่เฮ็ดผู้ให้
โอ้ย
กลับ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 
ไปกลับกับป้าไหม
เป็ดอาบน้ำในคลองอ่ะตาจังเลยมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูอ่ะ
ไปน้ำป่ามาลูกป้า
เครียดเด้
กลับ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 อ่ะเป็ดอาบน้ำในปูปะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้อันป้าแจ๋วเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอันคลิปหน้าป้าแจ๋วสิมาเฮ็ดอีหยังบ่สู้กินอีก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ